ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในอภิลักขิตสมัย คล้ายวันพระราชสมภพ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งเวียนมาบรรจบครบรอบเป็นปีที่ 84 ในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 ข้าพระพุทธเจ้า พลเรือตรีสรชาสอนประทุม ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง และเหล่าข้าราชการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงกองทัพเรือ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสอันเป็นมงคลนี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยเดชะอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลคุ้มครอง ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ขอจงปราศจากอภัยภัยพานทรงพระเกษมสำราญจำเริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีพระประสงค์สิ่งใดให้สลิดดังพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตสถาพรเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าตราบนานเท่านานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ